สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้ คอนเซปต์เดิมเรานะคะเป็นอีโคคาร์นะคะ ก็วันนี้จะนำตัว TOYOTA YARIS ATIV นะคะ โมเดลปี 2018 คันนี้นะคะ สีขาวน่ารักน่ารักคันนี้นะคะ มาให้แฟนเพจทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวน้องออยพา แฟนเพจรับชมรอบๆคันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความพิเศษตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ภายในนะคะ ของรถคันนี้นะคะ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 J นะคะ ปี 2018 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะคะ Eco Car นะคะ ก็คอนเซ็ปต์ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยถึง 20 กิโลต่อลิตรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ น้ำมันก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ลิตรละ 15 บาทเท่านั้นเองนะคะสีขาวยอดนิยมนะคะสำหรับคันนี้ภายในยังดูใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้นะคะลูกเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะคะ คันนี้ก็เช่นเคยนะคะสำหรับ Eco Car นะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนไปเลย 6,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS 1.2J นะคะคันนี้ YARIS ATIV นะคะตัวนี้จะเป็นตัวโมเดล 2018 นะคะน้องออย เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะคะด้านหน้านิดนึงน้องออย ว่าเดิมและกลิ่นใหม่นะคะถ้า แฟนเพจทุกท่านนะคะได้สัมผัสภายในเหมือนที่มดอยู่ตอนนี้นะคะจะได้รับกลิ่นอายของความยังใหม่มากๆเลยนะคะรถคันนี้นะคะ ภายในยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ เนี่ยน้องออยดูรถคันนี้นะคะเดิมๆนะคะ ตัวเนี้ย ดูน็อตนะคะสังเกต ตัวนี้นะคะรอบๆสวยงามนะคะตัวนี้ สำหรับ TOYOTA YARIS 1.2J นะคะ ATIV คันนี้นะคะอยู่ที่ราคานะคะ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคา 389,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500 นะคะสำหรับ TOYOTA YARIS 1.2J ATIV คันนี้นะคะปี 2018 นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะคะแล้วก็เป็นสไตล์ของซีดานนะคะตัวนี้จะไม่ใช่แฮชแบ็กนะคะเหมือนพวก นิสสันมาร์ชหรือพวก มิตซูบิชิมิราจนะคะตัวนี้ก็จะเป็นในแนวของเป็นแบบซีดานนะคะก็จะเป็นกว้างขวางนะคะ พอสมควรน้องออยดูด้านหลังนิดนึงเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบซีดานจะเก็บของได้จุของได้เยอะมากเลยนะคะตัวนี้ ชมด้านหลังนิดนึง ตอนนี้เริ่มจะข้ามๆนิดนึงนะคะ จะมอง นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น รุ่นไม่มียางอะไหล่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายางรั่วยางอะไรจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เสียบแทนนะคะ เพื่อที่จะนำรถเราไปถึงร้านยางได้นะคะ ตัวนี้รุ่นใหม่นะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะ ภายนอกภายในนะคะ สวยงามลงตัวนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS นะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับลูกค้าให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะคะ ถ้าแฟนเพจคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ สอบถามมดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกว่าดูมาจาก คลิปที่ผู้จัดการมดรีวิวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เริ่มต้นที่ 6,500 เท่านั้นเองนะคะ สนใจก็สอบถามแล้วก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกับ TOYOTA YARIS 1.2 J ATIV คันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันนะคะว่าจะพาไปชมอีโคคาร์สวยๆ แล้วก็ราคาประหยัดคันไหนอีกนะคะ ในแนวของไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กหรือว่าในแนวของซีดานเหมือนยาริสคันนี้เองนะคะ เพราะว่ารถเรานะคะมีให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 สาขานะคะ ที่มดอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสาขาอำนาจเจริญนะคะ สาขาตะการพืชผลนะคะ สาขาเดชอุดม และก็สาขาน้องใหม่ก็คือสาขารังสิตนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ใกล้ที่ไหนก็คือ ทักไปได้ตามเพจของแต่ละสาขาได้เลยนะคะ เรามีส่งรถทั่วประเทศนะคะ ขายทั่วประเทศเซ็นสัญญาให้ถึงบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า ถ้าอยู่ไกลทำไงจะได้ซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ทุกอย่างนะคะ ง่ายหมดจบทุกเงื่อนไขนะคะสำหรับรีวิว วันนี้นะคะมดขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปเจอกันกับรถสวยๆอีกคันหนึ่งที่จะนำมาให้รับชมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ